ชนะได้ด้วยความอดทนจากคุณเชลี เพียช เมืองเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา พระคริสตธรรมคัมภีร์วิวรณ์บทที่3ข้อที่5ผู้ใดมีชัยชนะจงสวมเสื้อสีขาวและเราจะรับรองชื่อผู้นั้นต่อพระพักตร์พระบิดาของเราและต่อหน้าเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ ลิซ่าเพื่อนรักสอนฉันว่าชัยชนะบางครั้งหมายถึงการอดทนลิซ่าเป็นคุณแม่ยังสาวที่รู้ว่าตนเองเป็นมะเร็งเธอต่อสู้กับโรคร้ายนี้มาเกือบ10 ปีแล้วตลอดเวลาดังกล่าวเธอไม่ยอมให้ความเจ็บป่วยบังคับและควบคุมชีวิตของเธอถึงจะเจ็บปวดก็ยอมทนและยังสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเสมอ ฉันเรียนจากลิซ่าว่าชัยชนะไม่ได้หมายความว่าเราจะหายโรคหรือเข้าใจสถานการณ์ของตนเองได้ทั้งหมดชัยชนะอาจจะหมายถึงการเผชิญภัยพิบัติโดยไม่ย่นย่อ และยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อวางใจ พระคัมภีร์บอกเราให้รู้ว่ามีประชาชนของพระเจ้าจำนวนมากที่ยืนหยัดมั่นคงเมื่อเผชิญภยันตราย ตอนที่พระเจ้าสั่งอับราฮัมให้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ดินแดนที่ท่านไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอับราฮัมยอมเชื่อฟังพระเจ้า ดูปฐมกาลบทที่12ภายหลังฐานใดเป็นบิดาของชนชาติใหญ่ถึงโยเซฟจะถูกทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ท่านยังคงรักษาความซื่อสัตย์ในพระเจ้าไว้สุดท้ายก็ได้รับตำแหน่งที่มีอำนาจสามารถช่วยประชาชนให้รอดพ้นภัยพิบัติได้ดูปฐมกาลบทที่37ถึง47ราฮับยอมเสี่ยงชีวิตสอนพวกสายลับชาวอิสราเอลไว้ดูโยชูวาบทที่2ข้อที่6นางจึงได้เป็นบรรพชนของพระคริสต์ดูมัทธิวบทที่1ท่านเหล่านั้นเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าปัจจุบันนี้ผู้คนรู้จักพระเจ้าได้โดยเรื่องดังกล่าวพระเจ้าทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมตลอดหลายชั่วอายุที่ผ่านมาพระองค์ทรงเดินกับเราในการต่อสู้และทรงจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เพื่อความอยู่รอด พระเจ้าผู้ทรงพิทักษ์ทุกคนที่วางใจขอบพระคุณสำหรับพระสัญญาว่าจะประทับอยู่ด้วยเสมอพระองค์ทรงเอาชนะโลกได้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้อคิดโดยความช่วยเหลือของพระเจ้าข้าพเจ้าจะยืนหยัดมั่นคงเมื่อมีภัยพิบัติเกิดขึ้น เป้าหมายของคำอธิษฐานผู้ที่เป็นมะเร็ง